เขา
ครับ
ถ้าไผ่ทำบุญสตางค์เหรียญนี่นะจะได้บุญอย่างเดียว
ครับ
ถ้าหอมใบเขียวนี่จะมีเรี่ยวมีแรง
ดีมากครับ
ถ้าแบงค์สีแดงนี่หายห่วง
ครับครับ
ถ้าแบงค์สีม่วงนี่หายโศกหายเศร้า
อ๋อครับครับ
ถ้าแบงค์สีเทานี่ one stop service ได้กุยัง
อ๋อต้องสีเทาเท่านั้นเนาะ
แน่นอน
ครับครับ
นายกลองพอเถอะ
ครับ
ลองก็ได้
ครับ
โมเฮาการสร้างบุญบัดดีจม แล้วมันบัดได้บุญแล้วเวลาทำบุญนะท่านอาจารย์
ครับ
เวลาทำบุญท่านอาจารย์ถามผมว่านี่ปานังจะถึงบุญกุศลได้ยังไงมั้งอ่ะ
ครับครับ
ห้ามจม
ห้ามจมเนาะแต่ถึงวันนี้ผมหันนี้ท่านอาจารย์
อย่างเดียวให้กุด ว่า
กำโบราณเมื่อวานนะ ได้กินแหงย้อนลูกเง่า
ครับ
อันนี้กำหนึ่งแล้วนะครับ
ครับ
แค่ขึ้นสวรรค์เนี่ยย้อนสตางค์แดง ถ้าได้กินแหงก็ย้อนลูกเง่า
แม่นเนาะ
ถึงวันนี้ไปพอในห้างท่านอาจารย์ตู้บริจาคที่เพิ่นตั้งไว้ซื้อครัวมาเรียบร้อยท่านอาจารย์ผมบอกให้ขึ้นสวรรค์ย้อนสตางค์แดงนะ
เอาตังเหรียญ
สตางค์ที่มันเหลือ25 กา 50เหลือเส้นแดงเท่านั้นนะตู้บริจาคโอ้มานี่จ้ะก็ยาวจะจบหัวด้วยกัน25 สตางค์ไปเลยนะสาธุได้หอมบริจาค25 สตางค์ขอถูกผลรางวัลที่หนึ่งด้วยหน่อยในตู้บริจาคนี่ก็เหรียญแดงจะปาขึ้นสวรรค์ย้อนเหรียญแดง500บ่มี มีแค่เหรียญแดงเหรียญแดง เป็นไร ฮะ
หมูเนี่ย
นะขึ้นสวรรค์ย้อนเหรียญแดงได้กลิ่นแหงย้อนลูกแง่วถ้าจะเข้าใจก่อน
เข้าใจ
เป็นไรอ่ะ
เอาย้อนลูกเง่าก่อนถึงวันเนี่ยที่ขอสุมาเริ่มจะใครว่าเอาไหนๆก็ถามเรื่องนี้
ครับ ครับ
อีแม่มีลูกกี่คน ไปเอี่ยวด้วยกันบอก
โอ้บ่ได้ไปลูกเรียนหนังสือบัดจบ
อ๋อครับครับ
สี่คน
ครับ
รอเขาจบดีๆงามๆก่อน
ครับ
ต้องเรียนหนังสือจบมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ยังว่าน้ำมูลวง
ครับ
ไปหมด
ไปหมด
ไปหมดมีกี่คนอ่ะมีสี่คนคนหนึ่งเป็นตำรวจคนหนึ่งเป็นทหาร
ครับ
คนหนึ่งเป็นพยาบาล
โอ้ดีเนาะ
และแห่งคนนั้นได้อย่างไรแม่อยู่ด้วยไปอ่ะแล้วเป็นยายพ่องคนเดียวเนี่ย
ทุกเหมือนเดิม
เนี่ย
อยู่กับอีเนี่ยค่ะ
ไปไหน
คนย้อนมันจะว่าเขาจะว่าเงาจะบุกกันไปมันก็นับมาหน่อยนะแต่คำสุมาไหนๆก็อู้มา
ครับ ครับ
มันอู้อย่างคำเนี้ยคำว่าแง่ว
ครับ
ถ้าจ้างอู้นี่มันแบบผิดนะอาจารย์
ครับ
มันแบบผิด สมมุติว่าคนรวยมันเป็นหางเสียงน่ะ
ไปไหน
อย่างมันรวยใบรวยเง่าแต่มันเป็นหางเสียง
ครับ
ถ้าคนตุ้ยก็ตุ้ยใบตุ้ยเง่าเนาะ ถ้าคนผอมก็ผอมใบผอมเง่าแต่ถ้าคนกินนักก็นักใบนักเง่า
ครับ
นางงามยังเง่า
ไปไหน
งามไปงามเงา
กินข้าวยังเง่า
ไปไหน
กินไม่กินเงา
อ๋อครับ
ก็อย่างผมว่าให้อาจารย์ถ้าอาจารย์นี่ลวกใบลวกเง่า
ครับ
ก็แต่ลวกเขามันไม่ได้ผิดหรอก
ครับ
แต่ถ้าเขาเจอลงไปอย่างมาเง่าใบเง่าเง่าอย่างมันมาได้ มันต้องจ้างอู้
อ๋อครับ
กำอู้คนเฮาแล้วคนบอกว่าอย่างที่อาจารย์บอกว่าทำบุญสตังค์ ได้สังแดง
ต้นสวรรค์ย้อนเงินแดง
เงินแดง
ได้กลิ่นแหงย้อนลูกง่าว
วันนั้นนะคนเฮาได้เพิ่งถึงวันถึงวันเนี่ยพี่น้องทั้งหลายลองเกิดบางทีเฮาได้เพิ่งลูกเพิ่งเต้าที่ไหนไอ้ที่อยู่หิมเฮาเนี่ยไอ้ที่มั่งมีสีสุขแต่ก็ต่างคนต่างไปต่างคนต่างอยู่
ครับ อ๋ออันมันไม่ใช่ธรรมดานะอาจารย์ที่อยู่นี่นะสักเตือนนี่นะน้ำลายย้อยเตยเตย
ครับ
ไปที่ไหนอ้าวเป็นห่วงอีล่าไม่หยัง
ไม่ไปไหนอ่ะ
ต้องงอกไปไง
โอ้มันจะเป็นลายละ โอ้มันเป็นลายละ เป็นลายละ
กับมันไปที่ไหนมาได้อ่ะอ่ะนะ
แม่ เกิดเอาคนเดียวแล้วกันเอ๊นะอย่างมั่ว เนี่ยเหมือนเงา
นั่งไปฟังเทศกัน
เออ
แล้วถ้าอาจารย์วัดแต่ก็
ว่าแล้วแต่เตยเฮ้ย
จะได้กินข้าวไปย้อนอีตัวเนี้ย
แม่นเนาะ
จะมาไปวัดอีกกระเดือนนะมันก็แบบเต็มเต้งเต็มบ้านแต่มันก็ได้กินแหงมันแต่เลยนะ
แม่น วัด แม่นละแม่นละเนี่ยคนบอกว่าคนเราสร้างบุญสร้างกุศลได้อาจารย์รีบสร้างกินเมื่อใจยังกินเมื่อตันสาบ
ครับอ่ะ ปัจจัยคติมันมีอยู่ว่าท่านอาจารย์
ว่าได
จะไปดูถูกของที่อยู่กับเฮาของที่ใกล้ของที่ดูเหมือนมันมีคุณค่าแต่มันมีคุณค่ายิ่งต่อจิตใจเฮาเนอะ
โอ้ท่านอาจารย์เรื่องนี้นี่นะผมมันนึกถึงคน
ครับ ครับ
ฝากไว้เลยพี่น้องบ้านเฮาท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านนายกท่านรองท่านประธาน
ครับ
คำว่าค่าของคนนี่นะบางทีเรามองข้ามแต่นะท่านอาจารย์
ครับผมครับ
ที่แก่นแต่แก่นเดียวนี่นะสุมาเฮเตอร์บางทีมันตกเนี่ยไปมีค่าแต่ตีนถูตีนฟังไปเลยเนี่ย
ครับ
แต่ถ้าเราต้องการให้เอามากับกินส้มนี่นะ
ครับ
มันมีคุณค่านะ
มัน
คนเราก็เหมือนกัน
ครับ
จะไปดูถูกดูแคลนกันมาได้อีแม่เขาเคยหันเน้นน้อยก่อน
ครับครับ
เน้นน้อยมาล็อกป๊อกแป๊กเนี่ย
ครับ
ศรัทธาบางคนนี่มองเน้นน้อยนี่พวกกันซื่อๆเหมือนกับมีก้า
ไปไหน ครับ
จะมาตานขันเข้ามาได้นะต้นป้าเจ้าอาวาสนะเน้นน้อยผ่านต้นก็มาจ้างยังก็มาจ้าง
ครับ
พอสุมาเหตุ
ไปไหน
แล้วเวลาจุงศพไผ่จุง เน้นน้อยทางนั้นจุงศพตุ๊เจ้าขี่รถ
<laughs> อ๋อสักเรื่องนี้ดูแต่ท่านอาจารย์ติ้วเป็นโตใส่มาห้าจานก่อน
แม่น
ติ้วมาแล้วปรเนมกับพ่อนะยกไปไหนตานขันเข้า
แม่น
เจ้าวาดอยู่ก็
ครับ
ถ้าเจ้าวาดไปฮับตานไปอยู่ไอ้นะไปอยู่กะก็ขอปีกแล้วหน่อยอ่ะ
ได้กี่สักคำ
แทนนี้จะคิดว่าถ้าเกิดแหมยางนะอาจารย์โอ้ปาเนนก็ดีแล้วหรอแหมน้อยเนนตอนเนี้ยจะได้เป็นเราอันเรากอของสมณะจะได้เป็นตุ๊เจ้าหลวงอันยังต่อไปเลี้ยงเขาต่อไปถ้าเกิดดีดีกะ
ครับ ครับแต่บางคนมันเหมือนกึดอ่ะ
แต่ ไปไหน
มันเหมือนก็ยังว่านะครับคนเรามองข้ามคน
ครับ ครับ
ผมก็เลยโก้งเข้ามาแห่งอย่างหนึ่งบอกว่า
ครับ
ฝากไว้เถอะเหมือนกับชลบ
ไปไหน
อปพล
มาไปไหนครับ
เหมือนกับที่เล่า มันเป็นอย่างนี้ผมยกตัวอย่างว่าบางคนนี่มองเปิ้นในแง่ร้ายนะท่านอาจารย์
ครับ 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 ไม่เป็นไรครับ
อย่างสมมติอย่างหมู่ชลบอปพลหมู่เนี่ย
ครับ
ดูแล้วมีคุณค่าเขาบอกเคยคือรางวัลชีวิตเขา
อืม
บางทีนะนกหวีดยังซื้อคนเดียว นกหวีดยังซื้อคนเดียวเกิบยังซื้อคนเดียวไฟฉายยังซื้อคนเดียวแต่ทำงานเพื่อสังคม
ครับ ครับ ครับ
เวลามีการมีงานหมู่ชลบการอย่างงานแต่งงานขึ้นมันใหม่ครับงานศพงานสร้างอย่างหมู่นี้เป่านกหวีดเอารถจอดไปเลยไม่ได้มากินอย่างกับเพื่อนเนาะ
ครับ ครับ
แจ้งมาอาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วบอกไปอยู่ตามถนนคุณเนี่ยอย่างเอาลูกเอาหลานข้ามถนน
ครับ
ข้ามมา3 โมงไปเหมาะเอาลูกเอาหลานอีป้ออีแม่เขาเนี่ยข้ามถนนแต่หมู่เฮาเนี่ยจังเปิ้ลบางคนน่ะ
ครับ อ๋อครับ
จังเปิ้ลใครดูถูกดูแคลน
ใครเป็นตำรวจใครเป็นทหารเนาะ
ใครอ่ะ
พวกละอดหลวกแขนตั้งแต่จันเล็บตา
แล้วเวลาตัวมีงานก็เปิ้ลมาช่วย
เขาไปไหนอย่าบอกนะมึงชลบเนี่ย
ว่า
อ๋อ
แล้วมองข้ามและปีใหม่ปีนี้ไผ่เคยเอาของขวัญให้ชลบอปพลมีทางเนาะ
ครับ เป็นได
ผมเคยยกตัวอย่างให้อาจารย์
เป็นไดครับ
กำนันผู้ใหญ่บ้านนายกพ่อหลวงนั่งอยู่หั่น
เป็นได
อันนี้เขาอุปสาชาวบ้านเนาะ
ครับครับ
ถ้าอาจารย์เตียวเข้ามา ถ้าอาจารย์หันกำนันผู้ใหญ่บ้านนายกนั่งที่หั่นเสร็จเรียบร้อยพอดีมีชลบหรือว่ามีขี้เหล้ายืนอยู่หั่นคนถ้าอาจารย์จะยกมือไหว้ไผ่เอาถ้าตามหลักคนเนาะ
ครับ ก็ต้องยกมือไหว้นายกกำนันพ่อหลวงครับ
ผู้ใหญ่บ้าน นั่นแหละเพราะว่ามันเป็นธรรมเนียม
ครับ
แต่ถ้าอาจารย์มีเก้าอี้นั่งแต่ใจไผ่เอา
ที่เรา
มันต้องใจขี้เหล้า
แล้วจะใช้กำนันได้ได้ไปก็กำนันไปยกเก้าอี้มาอีก
เขาก่อนนะ
มันจะได้ปะ
มันมาได้แต่เขาต้องใจขี้เหล้า
ครับ
เอ้ยเอาไอ้ขี้เหล้าไอ้นี่เอาเก้าอี้มาให้นั่งขี้เหล้ามาเชิญครับชลวเชิญครับท่านนั่งเลยครับนั่งเอาเจ๊กนั่งเสร็จเรียบร้อยนั่งรู้กำลังจะอู้ก็ก่อนนั้นผู้ใหญ่บ้านนั่งก่อน
ครับ ครับ ครับ
เลี้ยวไป
ไปไกลๆเหม็นเหล้า
ไล่ป่ะนะ แล้วค่าของคนมันอยู่ไหน
ตอนก็เอาเก้าอี้
แน่ท่านอาจารย์ผมถึงบอกว่าวันเนี้ยไอ้ธนวัฒน์
ครับ
ความปรารถนาดีของเปิ้ลแต่ไอ้ธนวัฒน์ต้องทำใจ
ครับ
เพราะอย่างคนที่มานี่รับรองบางคนบานตัว
ไปไหน
ก็ยังว่านะจุจีจุจี
ครับ
ใครได้หน้าก็อวดมีเงินอวดอันอวด
อันจะไปสนใจจะสร้างบุญ
ครับ
ขนาดอาตมาภาพตุ๊ลุงอยู่ในไปเที่ยวอาตมาวัดก็เคยไปเอี่ยวหาลบผมก็ม่วนอกม่วนใจผมลงบานเดือดร้อนเดี๋ยวร้อน
ท่านอาจารย์ถ้าคนจะสร้างความดีมันต้องมีกรรมหนึ่งที่อยู่ในใจท่านอาจารย์
ว่า
มารบ่มีบารมีบ่เกิด
ครับ
บ่ใช่มีไผ่ผู้คนนะครับที่เข้ามาในวัดแล้วนี่นะมารมันต้องอยู่รอบตัวนะท่านอาจารย์
ครับ
ใครบ่เคยเข้าวัดแต่งชุดขาวท่านอาจารย์เคยหันก่อน
ว่าได้
เจ้านะคนเขาไปเทศเนี่ยนะบางคนเปลี่ยนใจแล้วหรอปีหน้าเนี่ยเอาตั้งใจแล้วเข้าภาษาเนี่ยจะไปวัดสุดภาษากุศลจะไป
ครับ
ก็เตื้อบ่เคยไปนะเอาล่ะนี่คนตัดสินใจแล้วไปซักซื้อชุดขาวมาปะโตวันเข้าพรรษามาบ่เคยแย่สักเตื้ออย่าง
ครับ ครับ
ซื้อชุดขาวกำคันดอกนะก็เร็วออกจากบ้านเถอะรับรองแล้วมารมาละ
ว่าได้
อะไร
เอาจังเลย
โอ้ยนะมันต้องอยากเอ๊ะนะอาจารย์โอ้ยฝนมันตกเนี่ยนะ
เนี่ย
โอ้ยมันเจอนะ
เนื้อมึงจะมาถ่ายแล้วปูนพ่อผมมองก็ถ่ายจุลพ่อแล้วปูนพ่อไงเพื่อปัญหานะหมดยังไม่ได้หาพี่น้องมาหน่อย
แต่ก็อาจารย์มันจะขยายนะ ปังฝนปัดตกไปนะไอ้นี่จะไปวัดเนี่ยนะเอาคนจนเตียวบัดจ้างนะฮะอาจารย์ ถ้าหาไปเจอจะอี้ห้อยต้องมีในใจว่าจ้างมันเตออันนี้คือมารที่ขัดขวางความดีของเรา
ครับ
ครับ
โอ้อันนี้มันก็เรื่องแต่ท่านอาจารย์บางคนก็ชวนมาไอ้นะชวนจะไปก็
ครับ
บ่มีผ้าขาว
แต่ว่า
อ๋ออันน่ะมอง
มันมีผ้าขาว
ครับครับ
กูบ่เท่าตัว
แต่ว่า
อ๋อบางทีแบบที่ว่ากำเดียวไอ้แร่ๆอย่างเดียวนี่ยังว่านะ
ว่าใหญ่
กำที่สองโซดออกมาปุ๊บไปนะโอ้ยซาลาเปาเห็นแน่ มันมาแล้วหรอ
มันหมูปากปดีพิษถึงข้อสี่นะ
ท่านอาจารย์กำโอ้คนเนี่ยท่านอาจารย์
ครับ ครับ
โอ้หวานขันเพราะเป็นกำภาษาพ้นห้องพุทธวาจาภาษาดอกไม้
ครับ
โอ้แล้วเบ่งบานหันแล้วสดชื่นและแจ่มใสเมื่อนี้แป่งเตียนก็ยังใส่ดอกไม้เพื่อจะให้เกิดความสดชื่น
ครับ
บางอย่างนี่ปิยวาจาโอ้แล้วเนี่ยทำให้เกิดทับแต่บางคนเนี่ยมันไม่ใช่ปิยวาจากำโอ้กำจาเป็นหอกเป็นดาบฟันคนอื่น
ครับ
ครับ
คำโบราณว่าอย่างนั้นก็
ว่าได
อู้ฮือปัญหาอย่างนักใจหวังอู้ปัญจังกับเดียวก็ได้
ครับ
ปากเขามันกินพริกกินเกลือกินเพชรกินเค็มกินส้มกินหวานหมูหมากาไก่งัวไปตัวควายตัวเพ่
ครับ
เนี่ยพอเพ่ไหลเขานี่หมดเนี่ย
นะ 30 ตัว
เรา หวันกัน
ครับ
เนี่ยท่านอาจารย์
ไปไหน
เดี๋ยววัตถุประสงค์อย่างที่เปิ้ลเอาหวยมาเอาของมานี่นะ
ครับ
อันเนี้ยเปิ้ลมาได้เอามาเบียดเบียนไผ่ลูกเปิ้ลจะหาเงินเข้าสร้างอย่างเอี้ยท่านอาจารย์นั่นก็เอาก็จ้างไผ่มาเอาก็จ้างไผ่เปิ้ลก็ลงทุนไปแล้วเอาเงินเข้าวัด
ครับ ครับครับครับแม่น ครับ
ทำบุญอย่างเอี้ยท่านอาจารย์แต่ปรากฏว่าได้ข่าวมาว่าหวยตั้ง500ใบมันยังพอ
ครับครับ ไม่ไปไหน
ก็เพราะว่าศรัทธาเนี่ยเปิ้ลมีเจตนาจริงๆแล้วสตางค์200เปิ้ลซื้อหวยได้2ใบก่อนแต่เป็นใหญ่เปิ้ลต้องมาเอาใบเดียวก็เพราะเปิ้ลต้องการโอ้ทำบุญไปโตยได้บ่ได้บ่เป็นอย่างนี่เปิ้ลต้องการอย่างอี
ครับ ครับ ครับครับ ครับครับครับ
นั่นคือความคิดของเปิ้ล
อันนี้เป็นน้องกุศโลบาย
ครับแต่
ถามว่าตึงวันเนี่ยถ้าบัจเจ้ว่าเอามาทำบุญที่เนี่ยอยู่ตั้งนอกซื้อก็อีกต้องเอาแค่ถามด้วย
ซื้อเหมือนกัน
มันตึงซื้อเหมือนกันแม่นก่อนครับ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 
แม่นแม่นแม่นมันจึงซื้อเป็นเรื่องปกติ
ครับผมครับ
มีเรื่องเล่าให้ฟัง
ว่า
อีแม่คนหนึ่ง
ครับ
บ่เคยเข้าวัดเข้าวาเปิ้ลเป็นคนทุกคนเนี่ย
ครับ
กับเรื่องหวยเรื่องแชร์เนี่ย
ครับ
วันนั้นก็ไปได้ยินข่าวมาบองบองแบงแบง เป็นงอกงอกแงแง
ครับ
นะครับเป็นซอกลอกแรกแรกอะไรอย่างว่า
เจ๊ตาตุ่มตวงอ่ะ
ตะตึงจวงละครับ
มาเปล่าตะตุ่มตำมาตะตุ่มตำนะจ๊ะ
เพลงหาแห่
ว่าเราอ่อนเขาก็สอบเป็นนะท่านอาจารย์เนอะธรรมะธรรมโมเนี่ยเขาบอกนะเพลงหมีบ้าเนี่ยนะมันได้นั่งเหลือเป็นมัน
โอ้ ละอ่อนบ้านนี้ก็มีลง
ไม่เป็นไร
เพลงอย่างว่าท้องคนไปคือเนี่ย
เป็นไร
ฮึจึกอะอะอะปะ เนี่ยฮะอย่างงู ก็ตุ๊เจ้ามายกตัวอย่างหาว่าตุ๊เจ้าฮ้องเพลง
อ๋อ
ก็เขามายกตัวอย่างเขาก็บอกหูแต่
แม่นครับ
เนาะพี่น้องตลาดก็มีแม่อุ้ยคนหนึ่ง
ครับ
ไปได้ยินข่าวมา ว่าเป็นคนโต๊ก
อ๋อครับ
ได้ยินข่าวว่ามีตุ๊เจ้าตนหนึ่งวัดไหนมองว่า เปิ้นอู้อันอย่างนี้ก็เป็นหวยเป็นแชร์คือเปิ้นบ่ได้บอกแต่เขาเอาไปตีคนเดียว
ครับ อ๋อครับ
ก็ยังเฮาเดียวนี้อ่ะถ้าอาจารย์46ผม64เขาตีคนเดียวเขาลูก
ครับตุ๊เจ้าเป็นเก้า
แล้วตุ๊เจ้าเป็นเก้าฮะแล้วเขามากันสองตัว9
เออ
4 6 6 4 9 9 6 4ฮะเขาตีคนเดียวเขาลูก
อันนี้ไม่ได้บอกมันก่อน
บ่ได้บอก
ครับ
เอาเลยโจละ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 ปากกามีก็ปากกามีก็ปากกา โจละโจละโจละ ได้นะของมันนี้มันได้นะหม้อนะ
โอ้ถ้ามาอันพอโอ้ไปอี้บัดได้นะสกายดันตะกี้ที่รถที่กองแจงนั่นนะมันส่องกันแล้วอาจารย์
ครับ
ประกันให้ผมอ่านเต็มๆเลยนะ
ว่าใหญ่
441แล้วมันก็71นะมันอย่างใดมาเดียวนะ
แล้วก็สองกันน่ะ
มาส่องกันนะ
ก็721 127ตะ อัน946หายละ อ่ะอันนี้เล่าเรื่องแม่อุ้ยให้ฟัง
ครับครับ
แม่อุ้ยนั่นก็บอกว่า ได้ยินข่าวว่าตุ๊เจ้านั้นเปิ้นบอกหวยแต่จริงๆแล้วตุ๊เจ้าเปิ้นมาบอก
ครับ
นี่ก็เปิ้นอู้อันอย่างมาเขาเอาไปตีมันก็เลยถูกและแม่อุ้ยนะก็บอกโอ้คนเฒ่าอายุไป80ละ
อืม ครับครับ
ได้ยินข่าวมาก็สดไปแหละ สดไปเสร็จจะไปหาตุ๊เจ้าวัดนั้นแล้วก็ไปนี่เปิ้นเป็นแม่ยิงเปิ้นก็บักกล้าขึ้นเปิ้นก็สดเข้าไปในข้างบ้านนะข้างวัดนั่นก็เลยไปบอกอีน้อยขอไปส่งอุ้ยกับอีกเนี่ย
อืม
อีน้อยก็อุ้ยจะไปยังไง
กูจะไปหาตุ๊เจ้า
ไปยังไงอ่ะ
ตุ๊เจ้านี่เขาว่าตุ๊เจ้านี่บอกหวยนะ
อีน้อยนะบอกอีแม่แม่อุ้ยถ้าอีแม่อุ้ยที่ไปของหวยกับตุ๊เจ้าตนนี้เนี่ยตุ๊เจ้าตนนี้บัดได้เนี่ยถ้าไปอู้เรื่องหวยเรื่องแชร์กับมันเนี่ยมันด่ามันเนอะ
อืมครับ
ด่าจังมันถ้ามันแม่น
เจ้าบอกไปเพราะมันหูจักกับเจ้า มึงไปบอกไปเป็นอย่างมึงอยู่กับล่างอีแม่จะขึ้นคนเดียว
อืมครับ
อีแม่ก็ขึ้นไปแล้วจุดเจ้ากำลังนั่งอ่านหนังสืออย่าง
ครับ
อีแม่เข้ามาแหละ
ครับ
โจโลเข้ามาเนี่ย
สวัสดีตุ๊เจ้า
ตั้งจุด ตั้งจุด สวัสดีทุกเจ้านี่อย่างแม่
ไม่เอาหา
แม่อยู่บ้านไหน
มันลงเบอร์
แล้วมานี่ยายอ่ะ
อันพอดีอีแม่มาเป็นคนตุ๊ก
มันไปเกี่ยวอย่างอ่ะ
โอ้ ตุ๊เหยตึงวันตึงวันนี่นะมีลูกก็ไม่ได้ปั้มได้หญิง
อืม
ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างไปป้องมันไปละอีแม่ก็อยู่คนเดียว
นั่นเป็นไงอ่ะ
แม่มันเป็นคนทุกข์คนยากคนลำบากลำบน
นั่นเป็นไงก็ว่ามาแหละ
วันนี้วันที่15
ว่า แล้ววันพูกเหรอ
วันพุธวันที่16
แล้วมันเป็นไหน
ตุ๊กไปว่าอันมาอีกนะโลกมนุษย์
ที่ลบ นี่อย่างเหรอ
แม่ได้ยินข่าวมาบ้องบ้องแบงแบง
นี่ข่าวว่าใหญ่
ว่าตุ๊บอกหวยกะ
บอกว่าปุ๊บตุ๊เจ้าก็ขึ้นวุ่นๆอ่ะ
ว่าไหน
อีแม่ ไผ่เป็นคนว่า
เขา
ไผ่เป็นเขาล่ะ
พอเขาอู้กัน
ไผ่ล่ะ
เขาอู้กันดีๆก็ได้หรอก
ล่ะ
เป็นแต่คุณจากกูคนเดียว ได้ยินเขาอู้กันมา
เอาไผ่มาอู้กันอีแม่มันต้องมาขอหวยกับเขาเนอะ ออกวัดเขาไป ถ้าเขาหูให้ซื้อคนเดียวให้แปลงวัดแปลงวาคนเดียวเขาจะเอาศรัทธาชาวบ้านใช่ยังวะ ไผ่ว่าสักเตื้อเท่าปานนี้แล้วมาทำบุญสุนทาน
เดี๋ยวทำบุญหนัง ฮะจะห้ามเลือดยังเมีย ทุกวันทุกวันเนี่ย นี่มาได้มาด่ากูมาอื้อก็มาอื้อก็มา
หลัง
ตู้ดีๆก็ได้หรอก ใหญ่ร้อนเหลือตู้บอกนี่ ก็มันลูกมันยากก็มาเข้ามาหาเมาก็รถจี๊ปรถเก๋งอะค่ะ
ว่าไป
โอ้
ไม่แม่ใหญ่
เอาใหญ่ ได้ค่ะกูรุ่นแม่มึงมาด่ากู
ปอแม่มันต้องอู้อย่างกับเขาออกวัดเขาไป
ไล่กูเนี่ย วัดของที่สาธารณะ ไปมาก็ได้เว้ย
ถูกไหม ปัจจัย มาทำบุญสุด
จะทำอย่างใหญ่กูขอถามจะทำอย่างใหญ่จะกินยังบะหมี่
อีแม่ยังพอคนอื่นนะเปิ้ลยังทำบุญสุดตานะ
อันนั้นเขา
เปิ้ลนุ่งขาวห่มขาวมาถือศีลห้าศีลแปดท่านเหรอ
ถือเจ้าเขาอย่างเอากุ้งมีกินนี่คือปู่ใหญ่
ปอแม่ มันต้องอู้อย่างเขาติ๊กไปอย่าง เราจะลงขั้นใดไปแหละ
ครับ
อีน้อยจะถาม เจ้าว่าใหญ่
กูจะว่า58
มันเป็นมาตอนไหนน่ะ
ก็ศีลห้าศีลแปดอย่างกี้เหรอ
โอ้ กระด้ากันลูก
กระดาโลกเจ้าหลวงว่า ให้แม่มาถือคนที่ต้องนุ่งขาวห่มขาวมาถือศีลห้าศีลแปดอ๋อหลัก
อ๋อ
แล้วเตียวลงไปเนี่ย
อ๋อ
แล้วหวยออก58แล้ว
โอ้มันแบบนี้ดังว่ะน่ะ
ก่อนแน่
ครับ
ก่อนย้อนอย่างเงี้ย
ครับ
แม่นั่นถูกหวย58แล้ว
ครับ
โอ้หายโคตรหมดแล้วท่านอาจารย์
ไปไหน
ตกมาวันที่31มาหมะ
ครับ
กำขันเขาตอกดอกไม้น้ำเขามิ้นซกไหวกันทาของเรา
กูจะไปสู่มากันแล้วอะ
ไม่ยังอ่ะ
โอ้วันนั้นกูได้ด่าตุ๊นะมึงมาแต่กู้กูกำเตะ
ไม่ยัง
กูจะไปสู่มา
อีแม่ไปอยู่กับหลังอีแม่ขึ้นไปวันที่31วันที่1 หวยออกอย่าง
ครับ ครับ
ตุ๊เจ้าก้นบอกโอด มายายมอยแม่
แม่ได้มาขอสุมาตู้เอ๋ยปากล้ำกับเหนือวันนั้น
ที่หรอ วันไหนก็บ่ลืมไปละ
ครับ
เอาโหไก่แม่โมโหมันลมมาดีก็เป็นเนี่ยกัน
อันตู้แม่ขอสุมาไปเนอะอันนี้แม่เอาขันมานี่มาขอสุมานี่นะคอมเมนต์ชอบปล่อยอันซองนี้เลยนะถ้าตางมินิซาวแม่ได้10 บาทวันนั้นนะตู้
อีบ่า ไอ้หยัง
58
อีบ่า แล้วตุ๊เจ้าเนาะอีแม่เนี่ยอีแม่เนี่ยมันจะไปสวรรค์นิพพานนิพพานังไปได้ไปใหญ่
นั่นไปไหน
ก็กำ58นะกะ
อ๋อ
อีแม่ตุ๊เจ้าบอกอีแม่ที่เขาว่า58นั้นศีลธรรมพระพุทธเจ้า
อ๋อครับ
ศีลห้าศีลแปด
ครับ
เพิ่นก็บอกได้ว่าอู้เนนอู้ตุ๊เจ้านะเพิ่นบอกว่าศีลห้าศีลแปดศรัทธาต้องนับถือศีลห้าศีลแปด
ครับ
วันนั้นนะแม่ได้10 บาท
เห็นไหม
แล้ววันนี้วันที่31วันพุธวันที่1ขอสักเตื้อสักตู้วันนั้นได้10 บาทนะ
เห็นไหมตุ๊เจ้าอดได้ก็ยังว่านะเปาะอีแม่เปาะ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 มันต้องมาอู้เรื่องหวยเรื่องแชร์อีแม่ออกวัดเขาไปเนี่ย ถ้าอีแม่มานับถือศีลห้าศีลแปดแม่